ตาบอดได้ไงวะฮะ
พี่เบ
รู้จักกันด้วยเหรอคะเบ
คือผมช่วยซื้อผลไม้น้องเขาบ่อยๆครับก็เลยรู้จักกันเนี่ย
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ช่วยซื้อผลไม้นะหนูขายยังไงจ๊ะ
ถุงละ10 บาทค่ะ
งั้นพี่ซื้อแตงโม2 ถุงจ้ะ จ่ายเงินให้ด้วยสิคะ
ครับ แบงค์500นะมีทอนเหรอ
ไม่ต้องหรอกค่ะเบ หนูเอาไปซื้อขนมกินนะไม่ต้องทอนพี่
ขอบคุณค่ะ
นี่จ้ะ
ผมว่าเรารีบเข้าบ้านกันดีกว่านะครับพอดีอากาศมันไม่น่าเดินเล่นเลยอะร้อนมากเลย เข้าบ้านดีกว่า
โอเคค่ะ ไปแล้วนะ
พี่เบย์รู้จักผู้หญิงท้องคนนั้นได้ไง เขารวยด้วย ต้องรีบขายผลไม้ให้หมดจะได้รีบกลับไปบอกพี่ฝัน
<laughs> ไงจ๋าอ๋อนี่ขายผลไม้หมดเลยนี่เก่งจังเลย เรื่องที่จ๋าเห็นผู้หญิงวันนี้เนี่ยคือเขาเป็นเจ้านายพี่เอง
เจ้านายเหรอคะ พี่เบย์ได้งานแล้วเหรอคะ
ใช่สิที่พี่ออกไปข้างนอกทุกวันเนี่ยคือพี่ไปทำงานกับเจ้านายพี่เองนะแล้วตอนนี้เจ้านายพี่เขากำลังท้องกำลังไส้อยู่อ่ะพี่ก็เลยต้องเอาใจเขาเป็นสิบสิบเท่าเลยนะคือพี่ขอร้องอะไรอย่างได้ปะ คืออย่าเพิ่งเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่สาวได้ไหมนะ คือไอ้เรื่องที่พี่ได้งานอะ
ทำไมล่ะคะ
อ๋อช่วง <laughs> คือช่วงนี้พี่เก็บเงินอยู่อ่ะคือพี่กำลังจะซื้อบ้านอ่ะจะไปเซอร์ไพรส์เขา
จริงเหรอคะหนูนึกว่าพี่จะมีคนอื่นซะอีกหนูนึกว่าพี่เบย์อ่ะจะทิ้งพี่สาวหนูไปซะแล้ว
เอ้ยจะทิ้งได้ยังไงพี่กับพี่สาวเรารักกันมาตั้งหลายปีแล้วนะจะให้พี่ทำอย่างนั้นพี่ทำไม่ลงหรอก
อ้าวกลับกันมาแล้วเหรอคะ หิวกันไหม
โอ้ยหิวจะตายอยู่แล้วจ้ะ
งั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะวันนี้พี่จะทำน้ำพริกผักลวกปลาทูทอดให้กิน จ๋าเดี๋ยวรีบเข้าบ้านไปอาบน้ำลงมาก็กับข้าวเสร็จพอดี
มาจ้ะเหนื่อยไหมที่รักเดี๋ยวผมช่วยถือของให้
โถเอ้ยไอเราก็นึกว่าพี่เบย์เป็นคนไม่ดีซะอีกเกือบทำบ้านแตกแล้วไหมล่ะเรา <sighs> กลิ่นปลาทูทอด หอมจัง คุยกับใคร ทำไมหัวเราะเสียงดังดูแปลกแปลก
บิว ผมอะคิดถึงคุณใจจะขาดแล้วเหมือนกันนะแล้วผมเนี่ยก็ยังเป็นห่วงคุณอีกด้วยอะบิวแล้วนี่เมื่อไหร่คุณแม่คุณเนี่ยจะยอมรับในตัวผมสักทีอะเราสองคนเนี่ยนะจะได้ไปอยู่ด้วยกันแบบผัวเมียยังไงล่ะ
พี่เบโกหก หนูจะบอกพี่ฝัน พี่เบโกหก
นี่ถ้าแกไม่อยากตายทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยแกก็หุบปากเข้าใจไหมฮะ
กับข้าวเสร็จแล้วจ้า แหมรักกันจังนะสองคนเนี้ย มากินข้าวกันเดี๋ยวพี่ไปเอากับข้าวมาเพิ่มนะ อ้าวจ๋า เป็นไรไปอ่ะ
หนูไม่ค่อยสบายค่ะ
งั้นก็ไปนอนพักก่อนนะเดี๋ยวพี่ออกไปขายของคนเดียวก็ได้
แต่มีลูกค้าคนนึงสั่งผลไม้หนูให้หนูไปส่งที่บ้าน พี่ฝนไปกับหนูหน่อยนะคะ
จ้ะ ผลไม้หวานๆจ้า ถูกๆจ้าถุงละ10 บาทจ้าผลไม้หวานๆไหมจ้า
หนูขอนั่งพักก่อนนะคะ
โอเคลูก
นั่นไงพี่คนนั้น พี่ฝันมาเร็วๆ
อ้าว หนูจะให้พี่ช่วยซื้อผลไม้เหรอ
พี่เบย์อยู่ไหมคะ
อยู่ข้างในอะจ้ะ หนูมีธุระอะไรกับพี่เบย์หรือเปล่า
พี่เบย์มาที่บ้านหลังนี้เหรอจ๋า
ค่ะ พี่เบย์ทำงานที่นี่ และพี่คนนี้ก็เป็นเจ้านายของพี่เบย์ค่ะ
<laughs> พี่ไม่ได้เป็นเจ้านายของเบย์แต่ว่าพี่เนี่ยเป็นเมียเบย์ต่างหากส่วนลูกในท้องเนี่ยก็ลูกของเบย์
พี่จะเป็นเมียของพี่เบย์ได้ยังไง ในเมื่อ พี่เบย์เป็นผัวของพี่สาวหนู
อะไรนะ พูดบ้าอะไรกันเนี่ย
ถ้าพี่เป็นเมียพี่เบย์จริง แสดงว่าพวกพี่เป็นชู้กัน
โหสภาพแบบนี้เหรอเป็นเมียเบเขาอะแต่งตัวดีจะตายไม่โทรมแบบนี้นี่ หรือว่าเป็นพวกมิจฉาชีพเห็นว่าฉันรวยใช่ไหมเลยมาไถ่เงินฉันอะนี่ฉันอุตส่าห์สงสารแล้วก็ให้เงินช่วยเหลือไปอะกลับตอบแทนฉันแบบนี้เหรอไปเลยนะจะไปไหนก็ไปเลยแล้วไม่ต้องมาเหยียบที่บ้านหลังนี้อีกไป
ที่พี่เบย์มีเงินก็เพราะไถ่เงินพี่สาวหนูทุกวันพี่ท่าทางฉลาดอย่าโดนพี่เบย์หลอกเหมือนพี่สาวหนูนะคะ พี่หนูขอโทษที่พาพี่มา หนูแค่อยากให้พี่รู้ว่าพี่เบย์ไม่ใช่คนดีพวกเรากลับบ้านกันเถอะ พี่อย่าทนอีกเลยไม่มีพี่เบย์ไถเงินเราจะสบายกว่านี้นะพี่
นั่นสิ
ดีเท่าไหร่แล้วที่พี่ไม่ได้ท้องแบบผู้หญิงคนนั้น
จริงด้วยถ้าเบเขาจะไปอยู่กับลูกกับเมียเขาพี่ก็จะเป็นฝ่ายไปเอง
บิวนี่คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ยอันนู้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่เอานี่ผมทำอะไรผิดเหรอบิว
คุณรักฉันจริงๆใช่ไหมคะเบ
แน่นอนสิบิวผมรักคุณแค่คนเดียวนะคุณรู้ไหมว่าผมเนี่ยรักคุณแค่คนเดียวจริงๆนะผมไม่เคยรักใครเท่าคุณมาก่อนเลยอ่ะ
ค่ะถ้างั้นคุณช่วยกลับบ้านไปก่อนนะคะพอดีว่าแม่ฉันโทรมาว่าจะมาที่บ้านวันนี้ค่ะฉันไม่อยากเห็นแกแล้วว่าปวดหัวค่ะ
ไม่เป็นไรนะบิวคุณอดทนหน่อยนะอีกไม่นานนะผมว่าแม่คงใจอ่อนเองแหละงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมกลับก่อนนะวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาใหม่แล้วเดี๋ยวเราไปดูหนังกันโอเคไหม
ถ้าพี่เป็นเมียพี่เบย์จริงแสดงว่าพวกพี่เป็นชู้กัน
อ้าว วันนี้จะไปไหนกัน
ฉันจะไปอยู่ที่อื่น ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว
เด็กปากมากนี่แกบอกเมียฉันเหรอฮะ
พี่จะขายทำไมพี่ไปอยู่กับผู้หญิงรวยๆคนนั้นสิ
นี่แกคิดว่าฉันไม่อยากไปเหรอแต่แม่นางนั่นเนี่ยมันไม่ชอบขี้หน้าฉันมันให้ฉันเนี่ยหาเงินมาตั้ง5 ล้านเพื่อที่จะยอมให้ฉันเนี่ยเป็นลูกเขยบ้านมันฉันก็เลยต้องมาขอเงินจากพวกแกไงถ้าพวกแกมีเงินพวกนั้นให้ฉันเนี่ยนะฉันก็ได้เป็นลูกเขยบ้านมันแล้วฉันจะบอกอะไรให้ว่าฉันเนี่ยจะรวยไปตลอดชาติเลยเว้ยและที่สำคัญมากกว่านั้นอีกเนี่ยฉันอาจจะแบ่งเศษเงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาให้พวกแกบ้างก็ได้นะ ไปบิว
เป็นแบบนี้เองเหรอ
บิวคือฟังผมอธิบายก่อนนะครับคือมันไม่ใช่แบบนั้นนะ
ตอนที่เด็กคนนี้มาบอกฉันน่ะฉันก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกนะคะฉันถึงต้องมาดูกับตาตัวเองคุณกล้าดียังไงถึงมาหลอกฉันอะคุณคิดว่าฉันกินหญ้าแทนข้าวเหรอ
โอ้บิวนะ
อย่ามายุ่งกับฉันอีกฉันเกลียดแก
บิวบิว นางเด็กบ้าเพราะแกเลยนางจ๋าเด็กปากดี
อย่าทำอะไรน้องฉันนะ
ทำไมฮะทำไม
อย่าทำพี่หนูนะ อย่านะ
ฮะ
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
แกร้องไหมเหรอไม่มีใครได้ยินแกหรอกเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย
พี่คะ เขาช่วยเรา เราควรช่วยเขาใช่ไหมคะ
ใช่ เขาไม่ได้ทำอะไรผิด คนที่ผิดคือไอ้เบ เขาก็โดนหลอกเหมือนกับเรา
โอ๊ย
ไปค่ะ ไปหาหมอกัน
โอ๊ย
ค่อยๆเดินนะคะ
โอ๊ย
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
จ๋ารีบเดินเร็ว เฮ้ย อย่านะ
พี่แบนี่
เฮ้ยนี่ ฉันตามหาพวกแกแทบแย่เลยอะเป็นไงพวกแกสุขสบายดีกันไหมเอาฉันไปอยู่ด้วยสิฉันเป็นผัวเธอนะ
พี่อย่าใจอ่อน เขาไม่เคยทำงาน เอาแต่ของเงินพวกเรานะพี่
นั่นเด็กบ้าปากดีนักเลยไงฮะเฮ้ย
หยุดนะ
บิวบิวที่รัก
อย่าเข้ามานะถ้าแกเข้ามานะฉันจะร้องเรียกคนมาช่วยเดี๋ยวนี้แหละ
บิวนี่คุณหนีผมไปทำไมอะแล้วนั่นอะไรลูกผมใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ ลูกของคุณเนี่ยฉันแท้งไปตั้งแต่วันนั้นแล้วเด็กคนนี้เป็นลูกของฉันกับสามีฉันต่างหาก
นี่แกโกหกนะฮะ
ถ้าพี่เบย์จะทำร้ายพี่บิว หนูก็จะสู้ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โทรแจ้งตำรวจเลยน้องนี่ตอนเนี้ยสองคนนี้เขาทำงานอยู่กับฉันถ้าแกยังยุ่งวุ่นวายอยู่แกเจอดีแน่
ขอบคุณนะคะที่ช่วยพวกเรา
พี่สิที่ต้องขอบคุณหนูอ่ะถ้าพี่ไม่ได้หนูนะป่านนี้ พี่คงต้องแต่งงานกับผู้ชายเฮงซวยนี่ไปแล้วอ่ะ
แล้วทำไมพี่ต้องโกหกเรื่องลูกด้วยคะ
ถ้าลูกต้องมีพ่อที่เร็วๆแบบนั้นอ่ะไม่มีดีกว่าจริงไหม?